นิยายแปลจีน เรื่อง อัครสาวกแห่งดารา IRINNOVEL นิยายเรื่องนี้แปลขึ้นเพื่อแบ่งปันความสนุกให้กับนักอ่านเท่านั้น ไม่มีเจตนาเพื่อการค้า หากพบว่ามีลิขสิทธิ์ในไทย โปรดแจ้งให้เราทราบเพื่อดำเนินการอย่างเหมาะสมขอบคุณค่ะ ในยุคที่อารยธรรมมนุษย์แผ่ขยายออกไปสู่ห้วงจักรวาล อาณาเขตของเผ่าพันธุ์มนุษย์แผ่ไพศาลครอบคลุมทั่วทั้งดาราจักร ท่ามกลางกระแสอพยพระหว่างดวงดาวอันยิ่งใหญ่ โจวชิง บังเอิญปลุกพลังพิเศษให้ตื่นขึ้นพลังที่ทำให้เขาสามารถเดินทางไปยังแดนดวงดาราต่างๆได้ เขาสามารถสร้างร่างอัครสาวกแห่งดารา ให้เป็นภาชนะรองรับจิตวิญญาณของตน แล้วใช้ร่างเหล่านั้นท่องไปยังโลกต่างๆ ในฐานะตัวตนใหม่ จากชายหนุ่มธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ชะตากลับพลิกผันอย่างคาดไม่ถึง ทุกครั้งที่เขาสร้างอัครสาวกแห่งดาราขึ้นมา ก็ไม่ต่างจากการเกิดใหม่อีกครั้ง ทว่าท่ามกลางการเดินทางข้ามโลกอันไร้ขอบเขตนี้เขากลับค่อยๆตระหนักได้ว่าอารยธรรมมนุษย์อาจไม่ได้ไร้เดียงสาต่อการมีอยู่ของดินแดนเหล่านี้อย่างที่เขาเคยคิด โลกที่ซ้อนทับกันหลายมิติ ขุมอำนาจที่ขับเคี่ยวกันข้ามภพ นี่คือมหาสงครามแห่งชะตากรรมระหว่างมิติ และมีเพียงเขาเท่านั้นผู้เดินทางข้ามมิติได้ในร่างนับไม่ถ้วน อัครสาวกแห่งดารา